สวัสดีทุกคนที่นี่คือช่องเอวาจะมาเมา ฉันชื่อเอวา การ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ต้องนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ใช้คนแสดงจริง แอดคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การเลือกตัวละครสุดท้ายแล้วไม่ว่าเรื่องราวจะดูมีเสน่ห์ดึงดูดมากแค่ไหน กราฟิกจะดูสมจริงอย่างไร แต่ถ้าหากว่านักแสดงไม่สามารถทำให้คนดูเข้าถึงบทบาทแล้วก็ ก็เป็นเรื่องยากที่ทำให้คนนั้นจะดูต่อไป ในยุค เก้าสิบ ของฮ่องกง ก็มีซุปเปอร์สตาร์ท่านหนึ่งแค่คนเดียวก็มีผลงานมากมายเช่น หนึ่งเซ่อหนึ่งเศร้ารักเธอเกินร้อย กูว่าใจมังกรฟัดโลก ฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า ขี่พายุดาบเทวดา ซึ่งเขารับบทเป็นพระเอกจากภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนฮ่องกงทั้งสี่เรื่อง ทุกเรื่องต่างก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จนกระทั่งทุกวันนี้ หลายๆคนต่างก็ยังรู้สึกว่า ยังไม่สามารถหานักแสดงคนที่สองที่เหมือนแบบเขาได้ วันนี้พวกเราก็มาพูดคุยถึง เจิ้งอี้เจี้ยน นักแสดงแห่งภาพยนตร์ดัดแปลงจากการ์ตูนจีนฮ่องกง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เจิ้งอี้เจี้ยนได้เกิดที่ฮ่องกง ในครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่ง คุณพ่อเป็นผู้จัดการของโรงงานผลิตเสื้อผ้า คุณแม่อยู่บ้านเป็นแม่บ้าน เขาเป็นลูกคนที่สองของครอบครัว ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับทั้งพี่ชายและน้องสาว อาจจะเป็นเพราะฐานะที่ไม่ร่ำรวยของทางบ้าน เขาก็เลยไม่มีเป้าหมายอะไรที่ไกลมากนัก หลังจากจบมัธยมปลายก็เริ่มหางานเพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเอง วันหนึ่งเขาถูกแมวมองนักแสดงค้นพบเข้าขณะอยู่บนถนน และได้เริ่มถ่ายโฆษณาเกี่ยวกับการอุดหนุนครัวเรือน พอตอนอายุ สิบเก้า ปี เจิ้งอี้เจี้ยนก็ได้ไปสมัครในรายการแข่งขันนักร้องหน้าใหม่ของสถานีโทรทัศน์ ที วี บี ถึงแม้จะไม่ได้ติดอันดับอะไร แต่ก็ได้รับคำเชิญจากทางสถานี ให้เข้าร่วมคอร์สฝึกการแสดงของสถานี ที วี บี เพราะนิสัยที่ค่อนข้างเก็บตัว และเหตุที่ไม่ถนัดการแสดงความรู้สึก ผลสุดท้ายจึงถูกคัดตัวออกไปเนื่องจากมีผลงานที่ไม่ดี ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพนักงานในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังจากมาเป็นพนักงานเงินเดือนได้ไม่กี่เดือน เขาก็ได้รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับชีวิตที่ต้องทำงาน เก้าโมงเช้าเลิกงาน ห้าโมงเย็นแบบนี้ จึงได้สมัครสอบกลับเข้าไปในคอร์สการแสดงของสถานี ที วี บี อีกครั้ง และประสบความสำเร็จได้เป็นนักแสดงในสัปดาห์ที่ สิบสาม
当初相遇时回头再笑，望着笑面，感觉像似首诗。每次见他，心意合成字句，偷偷的 say hello，如阳光伴我，清新笑迎面，愿照遍我心，只是每天快乐过。如阳光伴我，心中更明亮，在细细说声，但愿每天也望见。
邊度都有陽光。
เจิ้งอี้เจี้ยนในตอนที่เพิ่งเป็นนักแสดง ปีถัดมาก็มีผลงานละครออกอากาศเรื่อง ยังบีช แล้วรับแสดงโฆษณาไอซีเลมอนที และด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่หน้าตาดี ก็ทำให้ได้รับความสนใจจากงานในวงการ แต่เขาที่เพิ่งเข้าสังคม ก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวอย่างไร แม้กระทั่งอยู่หน้ากล้องก็ยังตัวสั่นเหมือนเจ้าเข้า หลังจากนั้นก็ได้แสดงเพียงบทบาทเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีบทพูดอะไร ซึ่งทางสถานีก็ได้เห็นว่า นี่อาจไม่ใช่ทางที่ใช่ ก็เลยนำเขาออกจากงานแสดง เข้าสู่รายการเด็ก โฟร์ฮันเดรดเทอร์ตี้ Space Shuttle เป็นพิธีกรรายการเพื่อเป็นการฝึกฝน ถึงแม้เจิ้งอี้เจี้ยนจะอยากร้องเพลงและแสดงละคร แต่รายรับของการเป็นพิธีกรของรายการ โฟร์ฮันเดรดเทอร์ตี้ Space Shuttle นั้นมากกว่าการเป็นนักแสดงถึงสองเท่า ทำให้เขาเริ่มสามารถนำเงินกลับไปให้ครอบครัว และในบางครั้งสามารถนั่งแท็กซี่ไปทำงาน เขาที่ยังไม่มีเป้าหมายใหญ่อะไรก็เลยไม่มีข้อเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษ ในพริบตางานพิธีกรรายการเด็กก็ได้ผ่านไปสองปี
离开那个儿童节目出来出来的时候，就没有人找我，我停下来三个月，这个时候我觉得很痛苦。有一个呃 producer，呃，他给我一个机会，
嗯
呃，当那个坏人，
嗯
坏人就是做那个变态人了，
嗯哼，
出来了啊，对，这个很难
而且是变态的坏人。
确定，对，是变态了。后来做出来，做的不好了。 <laughs>
ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เจิ้งอี้เจี้ยนได้รับความชื่นชมจากผู้กำกับหลี่กัวลี่ และชักชวนให้มาแสดงหนึ่งในบทบาทของเรื่อง ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ สำหรับเขาแล้วนี่เป็นโอกาสที่ไม่มีกันง่ายๆ ไม่เพียงแต่มีบทบาทที่มาก ที่ทำให้เหมือนถูกสปอตไลท์ส่องให้ผู้คนได้เห็น แต่ยังทำให้เขาสามารถกลับเข้าวงการแสดงได้อีกครั้ง แต่เขาก็ยังลังเลเนื่องจากบทบาทนี้เป็นบทตัวร้ายที่รักเพศเดียวกัน เพื่อที่จะได้ผู้ชายที่เขาต้องการ ไม่เพียงไปบีบบังคับแฟนสาวของฝั่งตรงกันข้าม แต่ยังฉวยโอกาสที่เขาหมดสติจับมาข่มขืน หลังจากนั้นกลับพบว่าคนคนนี้ที่แท้เป็นพี่ชายแท้ๆของตัวเอง เจิ้งอี้เจี้ยนแต่เดิมก็ไม่มีใจให้กับงานเท่าไหร่ ถ่ายทำไปได้สองวันก็คิดที่จะเลิกแล้ว และในขณะที่เขากำลังคิดที่จะเลิกแสดงนั้นเอง ข้างๆกลับมีคนคนหนึ่งมีสีหน้าไม่ค่อยจะดีเดินเข้ามาหา พูดกับเขาว่า เธอรู้หรือเปล่าว่าผู้กำกับให้ฉันเป็นตัวแทนแล้ว เธอไม่สามารถรับความกดดันได้ก็ให้ฉันแสดงแทน จะไปสนใจคำพูดคนอื่นทำไม ลองพยายามดูก็เป็นเรื่องที่ถูกแล้ว จะแสดงดีแสดงไม่ดีอย่างน้อยก็เป็นผลงานของตัวเอง คำพูดนี้ได้เตือนสติของเจิ้งอี้เจี้ยน ทำให้เขาเลือกตัดสินใจใช้โอกาสนี้ทำการแสดงต่อไปจนจบ และถึงแม้ว่าตัวสำรองจะไม่ได้แสดงแทน แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือหลิวชิงหวิน หลังจากจบเรื่องผู้หญิงฆ่าขยะแตะ เจิ้งอี้เจี้ยนก็ได้ร่วมงานกับเฉินสงหลิงในละครทางโทรทัศน์เรื่อง Beside the Seaside Beside the Sea หลังจากออกอากาศได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี กลายเป็นคู่รักในจอที่ดังเปรี้ยงในฮ่องกงอยู่ช่วงหนึ่ง และถูกผู้ก่อตั้งสถานีทีวีบีซาวเหมียนฟู่จับให้เป็นชายคู่หญิงวัยใส ตั้งแต่นั้นมางานก็เข้ามาไม่ขาดสาย จากตัวประกอบก็ได้เลื่อนขั้นแสดงเป็นตัวละครวัยรุ่นชาย และได้มาแสดงนำในเรื่อง มังกรหยกตอนเฮ่งเต็งเฮี้ยง เทพบุตรงูทอง The Condor Hero Return The Zoo Mountain Saga The Lone Star Swordman หนังจีนกำลังภายในต่างๆมากมาย หนึ่งในนั้นเป็นละครในช่วงฉลองสถานีเรื่อง Injustice เขาได้กลับมาแสดงเป็นคู่รักกับเฉินสงหลิงที่มีความรักหวานซึ้ง แต่กลับจบลงด้วยความโศกเศร้า เป็นที่ประทับใจของผู้ชมมากมาย และกลายเป็นละครที่เป็นผลงานประจำตัวของเจิ้งอี้เจี้ยน ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เจิ้งอี้เจี้ยนได้มาแสดงใน Girl Without Tomorrow หนึ่งเก้าแปดแปด ซึ่งเป็นผลงานเรื่องแรกของคนเขียนบทภาพยนตร์ ทำให้ได้รับความสนใจจากผู้กำกับหวังจิง หวังจิงรู้สึกว่าเจิ้งอี้เจี้ยนมีคุณสมบัติพิเศษ ดึงดูดความสนใจเฉพาะตัวไม่มีใครเทียบได้ จึงมุ่งมั่นที่จะพาเขาขึ้นไปสู่ในจุดสูงสุดให้ได้ จึงเซ็นสัญญาร่วมงานภาพยนตร์กับเขารวดเดียวหลายๆเรื่อง และเรื่องต่อไปนี้คือภาพยนตร์หกเรื่องที่เขาได้แสดง Boys Are Easy บัตรล็อกผู้ชายทะลุเวลา โหดเลวเดวรุ่นที่สอง Let's Go Slam Dunk ผู้หญิงครึ่งคน I'm Your Birthday Cake แต่กลับไม่เหมือนกับที่หวังจิงคาดเอาไว้ที่จะทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมา ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หวังจิงได้ร่วมมือกับแมนเฟรด หว่อง และแอนดริว เลารวมตัวก่อตั้งบริษัท Partner Company Limited ขึ้นมา และตัดสินใจนำการ์ตูนจีนฮ่องกง กูว่าไจ๋ เรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ของสังคมอิทธิพลมืดขึ้นมาบนจอภาพยนตร์ แต่ด้วยความจำกัดของเนื้อหาที่เกี่ยวกับสังคมอิทธิพลมืด ทำให้พวกเขาพบกับอุปสรรคในการค้นหานักแสดง ซึ่งแม้กระทั่งหลิวเต๋อหัวที่เป็นต้นแบบตัวละครเฉินห้าวหนานในการ์ตูนก็ออกมาปฏิเสธที่จะร่วมงานกับหวังจิงและเหวอเจียจิ้งที่เป็นตัวเลือกที่สอง ด้วยเงื่อนไขของเวลาก็ไม่สามารถร่วมงานกันได้ หวังจิงก็เลยต้องขอความช่วยเหลือจากเจิ้งอี้เจี้ยน ซึ่งเดิมทีเจิ้งอี้เจี้ยนก็กังวลว่าจะไปกระทบกับภาพลักษณ์ของนักร้องของเขา ก็เลยยังไม่ได้รับปาก หวังจิงก็เลยนำสัญญาของภาพยนตร์ออกมา และให้เขาเลือกเล่นในภาพยนตร์ติดเรทระหว่าง I'm Your Birthday Cake กับ กูว่าใจได้เพียงแค่เรื่องเดียว แต่เดิมคิดไว้ว่าเขาเล่นเรื่องนี้แน่ๆ ใครจะไปนึกถึงว่าเจิ้งอี้เจี้ยน ที่แทบจะไม่ต้องคิดอะไรกลับเลือกแสดง I'm Your Birthday Cake จึงเป็นหวังจิงที่คิดผิดที่เลือกใช้วิธีการนี้ตั้งแต่แรก ถ้าหากสามารถได้เล่นบทรักๆใคร่ๆกับซิวจูเจิ้นใน I'm Your Birthday Cake ใครจะไปอยากเล่นกูว่าใจที่ต้องชกต่อยกัน สรุปแล้วเจิ้งอี้เจี้ยนที่แต่เดิมก็ไม่ถนัดในการปฏิเสธคนอื่น ก็ได้ถูกผู้กำกับหลิวเหวยเฉียงคอยตามตื้อจนสุดท้ายก็ได้กลายมาเป็นพระเอกในภาพยนตร์กูว่าใจ
你的人偷了我手下的车，他们能够拿回来，算他们有本事。
哎，那他们玩玩玩我这件事就这样算了啊？
我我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 我你妈的你！你偷我的车！
你你干嘛你？
干嘛干嘛干嘛？
我操操操你妈！
我操你妈的！
操
你要干什么？演戏啊！坐下。
ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ผลงานภาพยนตร์เรื่องราวของแก๊งมาเฟียกูว่าใจมังกรฟัดโลกได้ออกฉาย ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ ไม่มีใครคิดว่าภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนและรวมเหล่านักแสดงอายุน้อย จะได้รับความนิยมมากมายขนาดนี้ แม้แต่ตั๋วรอบเที่ยงคืนยังขายจนหมดเกลี้ยง ยอดขายตั๋วทะลุ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญฮ่องกง แปดสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท หวังจิงจึงรีบเรียกประชุมนักแสดงชุดเดิม และรีบเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง กูว่าใจสองมังกรฟัดโลกทันที ซึ่งใช้เวลาไม่ถึงสองสัปดาห์ ก็ถ่ายทำฉากต่างๆทั้งหมดจนเสร็จสิ้น ใครจะไปรู้ว่าภาพยนตร์ที่เร่งรีบถ่ายทำเช่นนี้ ยอดขายตั๋วกลับสูงกว่าหนังภาคแรกเสียอีก ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนของปีถัดมา ภาพยนตร์เรื่องกูว่าใจสามใหญ่ครองเมืองที่เดินทางไปถ่ายทำไกลถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ ทำยอดจำหน่ายตั๋วเกือบทะลุ ยี่สิบ ล้านเหรียญฮ่องกง แปดสิบสามล้านหกแสนบาท ทำให้วงการภาพยนตร์ฮ่องกงกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากวงการภาพยนตร์ฮ่องกงกำลังอยู่ในช่วงขาลง เพราะในเวลานั้นทั้งเฉินหลงและโจวฝนฟักได้โกอินเตอร์ไปเล่นหนังฮอลลีวูด ส่วนโจวฉิงซือไม่ค่อยมีผลงานออกฉาย อี้เจี้ยนที่รับบทเฉินห้าวหนานพระเอกของเรื่องแบบขาดตาทับกลับโด่งดังเป็นพลุแตกเขาปรับเปลี่ยนภาพจำของมาเฟียจากหน้ามือเป็นหลังมือ เฉินห้าวหนานไว้ผมยาวใส่ชุดหนังสักตัวสูบบุหรี่ดื่มเหล้าแม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะเป็นด้านลบทั้งหมด แต่เมื่อมองดูกลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพระเอกไอดอลตัวละครเฉินห้าวหนานที่แสดงโดยเจิ้งอี้เจี้ยนจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครถ่ายทอดออกมาได้เทียบเท่าเขาวัยรุ่นมากมายต่างพากันไว้ผมยาวควงไฟแช็กเวลาเดินเวลาคุยกับสาวๆต้องใช้มือเสยผมไปทัดไว้ที่หูเพราะทุกคนก็อยากเป็นลูกพี่ใหญ่ที่กล้าหาญและรักพวกพ้องและทุกคนก็อยากเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียย่านคอสเวย์เวย์แม้ว่าจะส่งผลกระทบด้านลบและเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเฉินห้าวหนานหล่อมากจริงๆ
铜锣湾只有个浩南，就是我陈浩南。
เมื่อดูจากกระแสตอบรับของผู้ชมสายตาของหวังจิงเฉียบแหลมมากๆเจิ้งอี้เจี้ยนที่แสดงต่อเนื่องในภาพยนตร์เรื่องกูว่าใจมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของผู้คนกลายเป็นดาราแม่เหล็กดึงดูดการขายตั๋วหนังของวงการภาพยนตร์ฮ่องกงแต่ในใจเขากลับรู้สึกผิดเนื่องจากความโด่งดังของภาพยนตร์เรื่องกูว่าใจทำให้วัยรุ่นจำนวนมากเดินเข้าสู่เส้นทางมุมมืดของสังคมเขาไม่เคยคิดเลยว่าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจะส่งผลกระทบต่อสังคมมากขนาดนี้เฉินเจียวฉุนเล่าให้ฟังว่าตอนที่เจิ้งอี้เจี้ยนถ่ายหนังเรื่องนี้เขามักจะพูดบ่นคนเดียวว่าตัวเองทำให้คนบริสุทธิ์ต้องหลงผิดอีกแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ร้านอาหารมีคุณครูท่านหนึ่งเดินเข้ามาหาและบอกให้เขาเลิกแสดงหนังเรื่องนี้ซึ่งทำให้เขารู้สึกกดดันมากๆตอนที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องกูว่าใจสามใหญ่ครองเมืองเจิ้งอี้เจี้ยนรู้สึกทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วเขาบอกกับเหลาเว่ยเฉียงว่าจะไม่แสดงแล้วแต่หลิวเหว่ยเฉียงบอกกับเขาว่านายดังแล้วไม่แสดงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้านายไม่แสดงคนอื่นๆในกองถ่ายที่ต้องพึ่งพานายก็จะขาดรายได้พวกเขาจะอยู่อย่างไรเจิ้งอี้เจี้ยนที่เป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วทำได้เพียงบอกกับตัวเองว่าเราเป็นนักแสดงที่ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นผลกระทบจากอิทธิพลของภาพยนตร์เรื่องกูว่าใจย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้วความสำเร็จยอดจำหน่ายตั๋วทำให้มีภาคต่อออกมาเรื่อยๆทำให้ผู้ชมจำนวนมากหลงผิดเข้าสู่เส้นทางอบายมุขและเข้าร่วมเป็นสมาชิกในแก๊งมาเฟียในสมัยนั้นพูดกันว่าแฟนคลับตัวปลอมของเฉินห้าวหนานอยู่ในงานคอนเสิร์ตของเจิ้งอี้เจี้ยนแฟนคลับธรรมดานั้นอยู่ในคุกส่วนแฟนคลับตัวจริงนั้นขึ้นสวรรค์กันหมดแล้ว ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เจิ้งอี้เจี้ยนแสดงนำในภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนเรื่องฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า ซึ่งกำกับโดยหลิวเว่ยเฉียง เขารับบทเนี่ยฝงเทพเจ้าพายุ คนที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ต่างรู้ดีว่า เนี่ยฝงในภาพยนตร์ถอดบทมาจากการ์ตูนทุกอย่าง ผมยาวสลวยท่าทางสง่าห้าวหาญ ไม่ว่าจะเป็นในฉากการโบกพัดในมือท่ามกลางแสงหิ่งห้อย หรือในฉากการแย่งชิงวานรทิพย์จนถึงปัจจุบันยังคงเป็นจอมยุทธที่หล่อที่สุดในสายตาของแอด เมื่อเปรียบเทียบกับปู้จิ้งเหวินที่แสดงโดยกัวฟูเฉิง ในด้านการถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวละครเจิ้งอี้เจี้ยนทำได้เหนือกว่า พูดได้ว่าภาพยนตร์เรื่องฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมที่สุดของฮ่องกง นอกจากเนี่ยฝงที่แสดงโดยเจิ้งอี้เจี้ยน ชินิจิชิบะที่แสดงเป็นส่งป้าประมุขพรรคใต้หล้า ก็แสดงออกมาได้อย่างไร้ที่ติ เขาถ่ายทอดความอำมหิตของเจ้ายุทธจักรออกมาได้อย่างสมบทบาท ช่วยยกระดับมาตรฐานของภาพยนตร์ สู่ภาพยนตร์ระดับนานาชาติ แต่ถ้าดูอย่างละเอียดจะพบว่าตัวละครอื่นๆแนวเรื่องจะมีความขัดแย้งดูไม่สมเหตุสมผลกัน ชินสวงกับกูเตอร์หมิงยังพอเข้าใจได้ แต่เทพกระบี่กับหลวงจีนซื่ออู่จุนออกนอกเรื่องไปเลยแต่เมื่อมองข้ามข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆดังกล่าว ภาพยนตร์เรื่องฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า นับเป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยม ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกมากมายมาสร้างโลกของยุทธจักรในการ์ตูนของหม่าวิงชิง เป็นการบุกเบิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการภาพยนตร์ฮ่องกง
你的时辰八字与常人不同，你生时阴煞之气极重，你这条命注定无儿终老，一生孤独，因为你命犯天煞孤星。
สองปีต่อมา หลิวเว่ยเฉียงได้ดัดแปลงบทประพันธ์จากการ์ตูนเรื่องขี่พายุดาบเทวดาของหม่าวิงชิงอีกหนึ่งเรื่อง มาถ่ายทอดสู่ภาพยนตร์ที่ใช้ชื่อเดียวกัน เจิ้งอี้เจี้ยนรับบทเป็นหัวอิงสง มีพรสวรรค์และความสามารถด้านวิชากังฟู ทั้งวิชามัดมือเปล่าและวิชากระบี่ แต่เพราะโชคชะตาฟ้ากำหนด คนที่อยู่ใกล้ตัวทุกคนต้องมีอันเป็นไป แม้จะฝึกฝนวิทยายุทธจีนจนแตกฉาน แต่เขาทำได้เพียงใช้ชีวิตในป่าเขาตามลำพัง แต่งกายด้วยชุดฉางเผาสีดำ ผมยาวสีเงิน ในมือถือกระบี่สีแดง แววตาโศกเศร้า หวังคิ้วบ่งบอกความกล้าหาญ และบทพูดสุดคลาสสิก ชะตาของข้าเป็นดาวพิฆาตมาเกิด กำหนดให้ต้องไร้คู่ครองโดดเดี่ยวตลอดชีวิต ผู้ชมสาวๆคงคิดว่านี่คงเป็นบทพูดที่ถูกคิดขึ้นจากชายหนุ่มเจ้าชู้คนหนึ่ง เมื่อภาพยนตร์เรื่องขี่พายุดาบเทวดาออกฉาย ได้ทำลายสถิติยอดจำหน่ายตั๋วหนังในฮ่องกงของภาพยนตร์เรื่องฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า เป็นแชมป์หนังที่มียอดจำหน่ายตั๋วสูงสุดของปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นผลงานน่าทึ่งของภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากการ์ตูนอีกเรื่อง เจิ้งอี้เจี้ยนที่โด่งดังอยู่ในจุดสูงสุดยังไม่รู้ตัวว่าพายุที่จะพัดเขาตกจากสวงสวรรค์กำลังก่อตัว เจิ้งอี้เจี้ยนที่กำลังประสบความสำเร็จอย่างมากบนเส้นทางบันเทิง เนื่องจากเซ่าเหมยฉีแฟนสาวของเขาที่คบหากันหลายปีแล้ว ได้ป่วยด้วยโรคตับจนต้องหยุดพักงานเพื่อรักษาตัว ทำให้เขาลังเลเรื่องการรับงาน เมื่อผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์เรื่องความรัก เจิ้งอี้เจี้ยนแสดงท่าทีห่วงใยแฟนสาว เขากล่าวว่าผมยินดีที่จะดูแลเหมยฉีไปชั่วชีวิต ซึ่งทำให้ทุกคนต่างนำตัวเขากับคาแรคเตอร์ของเฉินห้าวหนานที่มั่นคงในความรักมาเชื่อมโยงกัน จนได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก แต่ในวันคล้ายวันเกิดของเจิ้งอี้เจี้ยนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มีคนปล่อยข่าวลือว่า เหลียวยงฉีนางเอกสาวที่กำลังโด่งดัง ซึ่งร่วมงานกับเจิ้งอี้เจี้ยนในละครเวทีเรื่องหนึ่ง ได้ไปร่วมงานวันเกิดที่บ้านของเจิ้งอี้เจี้ยนทั้งคืนโดยไม่ได้กลับออกมา นักข่าวจำนวนมากจึงรีบเดินทางไปที่บ้านของเจิ้งอี้เจี้ยน และได้พบว่าเหลียงหยงฉีที่ได้เดินทางออกจากบ้านด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม จนเป็นข่าวครึกโครมไปทั่วเกาะฮ่องกง
成佢我唔講嘅呢件事。咁但係發展到而家今時今日，大家咁多揣測，咁多報導，我覺得真係冇辦法。我我真係好想講出嚟，因為我不嬲有嗰句我想講句，但我真係講唔到出嚟，我好辛苦。好，我話俾大家聽係，誒、呃，我哋分咗手一段時間嘅。
ตามรายงานก่อนเรื่องนี้จะเป็นข่าวใหญ่โต เจิ้งอี้เจี้ยนกับเซ่าเหมยฉีได้เลิกลากันแล้ว แต่เซ่าเหมยฉีขอร้องไม่ให้เปิดเผยเรื่องนี้ออกไป เพื่อที่จะได้ไม่ส่งผลกระทบกับงานของเธอในอนาคต และเจิ้งอี้เจี้ยนก็เลือกที่จะไม่อธิบายอะไรมาก และตอนที่เลิกลากัน เขาได้มอบเงินที่เขาสะสมจากการทำงาน ประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญฮ่องกง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านสองแสนบาท และบ้านที่เขาอาศัยอยู่ทั้งหมดให้แก่เซ่าเหมยฉี และยังให้เงินค่าใช้จ่ายทุกเดือนแก่เธออีกด้วย โดยเขาได้ไปอาศัยอยู่ที่ออฟฟิศของหลิวเหวยเฉียงเป็นเวลาหนึ่งปี ในสมัยนั้นยังไม่มีช่องทางที่จะใช้สื่อสารกับสังคม ถ้าหากสื่อมวลชนเสนอข่าวเท็จหรือข่าวที่เกินจริง เจ้าตัวก็ยากที่จะออกมาแถลงข่าวชี้แจง ไม่เพียงแต่เจิ้งอี้เจี้ยนที่ได้รับผลกระทบ เหลียหยงฉีก็ถูกตราหน้าว่าถูกแย่งแฟนคนอื่น ก็ได้รับผลกระทบจนไม่มีงาน ประกอบกับการกระทำของเจิ้งอี้เจี้ยนที่ยังติดต่อกับแฟนเก่า ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ด้วยความโลเลของเจิ้งอี้เจี้ยนทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกลากันไปในหลายปีต่อมา
啊，我们在香港的政府，啊，会觉得你是拍那个古惑仔，我们不会找你工作，也是这一件，我是只是拍戏的，为什么你会想法把拍戏的角色放在我的身上？
ในปี สองพัน เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนในวงการบันเทิงของเจิ้งอี้เจียน เรื่องราวการเลิกลากับแฟนเก่าทั้งสองคน ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาย่ำแย่ เป็นเหตุให้ต้องสูญเสียฐานแฟนคลับที่เป็นหญิงสาวจำนวนมาก เขาได้รับฉายาเพลย์บอยและยังถูกโหวตว่าเป็นดาราที่มีคนเกลียดมากที่สุด และตอนที่เซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับ Emperor Entertainment Group เขาไม่ยอมทิ้งหลินซานซาน ผู้จัดการคู่ใจที่ติดตามเขามาหลายปี จึงเกิดความขัดแย้งกับ Emperor Entertainment Group ทางบริษัทจึงดองเขาไม่ให้รับงานจนหมดสัญญา ในช่วงเวลาดังกล่าวเขามีผลงานเพลงเพียงอัลบั้มเดียว ส่วนงานภาพยนตร์แทบจะไม่มี มีเพียงตัวประกอบให้กับสองสาววงทวินและเฉินฝานซีในภาพยนตร์เรื่องคู่ใหญ่พายุฟัด อีกทั้งการกลับคืนสู่ประเทศจีนของฮ่องกงในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รัฐบาลฮ่องกงคิดเห็นว่าภาพยนตร์เรื่องกูว่าใจเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่สังคม ถ้าเป็นกิจกรรมที่ทางราชการมีส่วนเกี่ยวข้อง เจิ้งอี้เจี้ยนที่เป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องกูว่าใจจะต้องถูกห้ามเข้าร่วม สาเหตุต่างๆ เหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อเส้นทางในวงการของเขา แต่ว่าเจิ้งอี้เจี้ยนเป็นคนจิตใจเยือกเย็น แม้จะถูกด่าถูกกดดันต่างๆนานา เขาก็ไม่เคยตอบโต้อะไร เขาอยู่แต่ในบ้านเล่นเกมเล่นตุ๊กตาโมเดล แม้แต่หลิวเว่ยเฉียงจะทาบทามเขาไปแสดงภาพยนตร์เรื่องสองคนสองคม เขาก็ตอบปฏิเสธไป หลายคนต่างวิจารณ์ว่าทำไมเจิ้งอี้เจี้ยนถึงไม่รักความก้าวหน้า ยอมละทิ้งโอกาสดีๆ แต่ถ้าเป็นแฟนคลับที่ติดตามเขามานาน คงจะดูออกว่า หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง เขาเลือกที่จะกลับไปอยู่ในจุดเดิมของตัวเอง ที่อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา เจิ้งอี้เจี้ยนร่วมกับองค์กรการกุศลก่อตั้งกองทุนเพื่อปกป้องและอนุรักษ์ท้องทะเล และกลับไปทำงานในวงการบันเทิงที่เขาอยากทำตั้งแต่แรก นั่นคือการทุ่มเทกับการร้องเพลงและจัดคอนเสิร์ต ได้มีความสุขอย่างครื้นเครงบนเวทีร่วมกับบรรดาเพื่อนสนิทของเขา ในปี สองพันสิบสาม เขาได้แต่งงานกับเหมิงเจียงฮุยนักแสดงสาวที่คบหากันมานานที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะพี่ชายมีลูกแล้ว เขาไม่มีแรงกดดันในการต้องมีทายาทสืบตระกูล เขาจึงออกเดินทางท่องเที่ยวและเล่นแบดมินตันกับภรรยาทุกวัน ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข ในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่ง เขากล่าวว่า ผมเคยเพิกเฉยต่อคนในครอบครัวอยู่พักหนึ่ง โดยการซื้อบ้านให้พวกเขา แต่ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน ผมประสบความสำเร็จในการทำงาน แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ผมก็สูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตไปมากเช่นกัน การที่เขาไม่ค่อยได้ปรากฏตัวจึงถูกพูดว่าหมดยุคโด่งดังของเขาแล้ว แต่เจิ้งอี้เจี้ยนไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องชื่อเสียง และยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบเยือกเย็น ทำให้แอดรู้สึกชื่นชมในตัวเขามากขึ้นไปอีก ส่วนบทบาทเฉินห้าวหนานกับเนี่ยฝงที่ทำให้เจิ้งอี้เจี้ยนโด่งดังเป็นพลุแตกก็หลงเหลือเป็นความทรงจำอันงดงามของยุคสมัยนั้น ตอนที่เขาโด่งดังสุดขีด ได้รับการให้เกียรติเชิดชูอยู่ในระดับเดียวกับสี่จตุรเทพของฮ่องกงเลยทีเดียว แม้แต่จางเสี่ยวโย่วยังเคยพูดว่าขอมอบฉายาหนึ่งในสี่จตุรเทพของเขาให้แก่เจิ้งอี้เจี้ยน ชื่อเสียงของเจิ้งอี้เจี้ยนเคยโด่งดังกว่าหลิวเต๋อหัวในช่วงเวลาหนึ่งเลยทีเดียว อย่างที่พวกเรารู้กันหลังจากที่เขาถึงจุดอิ่มตัวกับความสำเร็จ เขาก็ปรับเปลี่ยนทิศทางการทำงาน เขาเคยพูดว่าในหนึ่งปีถ่ายหนังเรื่องสองเรื่องเขาพอกินพอใช้แล้ว ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรมากมายหรอก ผมต้องการใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ใช่การดิ้นรนทำงานอย่างเอาเป็นเอาตาย หลังจากนี้ผมอยากใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสงบสุข มีคนบอกว่าหมดยุคความดังของเขาแล้ว แต่แอดกลับคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นชีวิตที่เขาต้องการ การได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ช่างน่าอิจฉายิ่งนัก ค่ะ สำหรับคลิปของวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบเจิ้งอี้เจี้ยนกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ